สวัสดีครับจะเจอกับ ซี ที Thailand นะครับแล้วก็พี่ชาติรังสิตแฟนเพจแล้วก็พี่ชาติรักชาตินะครับอ่ะวันนี้พามาดูวิถีเนาะอ่ะวิถีดูครับ อ่าวิถีครับวิถี อ่าวิถีของการ เลี้ยงควายนะครับตามต่างจังหวัดเนาะอ่ะดูประมาณนี้ครับครับเช้ามาก็จะมีครับลุงป้านาอาก็จูงวัวจูงควายนะครับนะออกไปผูกไว้ตามแปลงนานะหรือ อ่าเขาเรียกว่ารากของ ต้นข้าวอ่ะต้นข้าวที่เราเกี่ยวแล้วมันก็จะมีเนี่ยประมาณนี้เนาะ ชิชาจะให้ดูเนี่ยเนี่ย เขาก็จะเอามาปูผูกเนาะเนี่ย ก็จะเอามาผูกไว้นะเนี่ยเขาบอกผูกใส่ไว้นะผูกไว้มีสี่ตัวห้าตัวสิบตัวแล้วก็จะผูกไว้นู่นแล้วก็ ผูกเสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าเราก็จะผูกเป็นสายไว้กินเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ผูกไปเรื่อยๆครับก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆตามเพราะว่ามันเป็นท้องทุ่งที่กว้างนะเนาะ เลี้ยงตามชายป่าตรงนู้นไกลๆเนาะเนาะ ชายป่าไกลๆเลยเนาะไปทางนู้น เนาะ ก็จะเป็นวิถีครับที่นี่ก็ยังมีการเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงวัวอยู่นะอ่าเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่นะดูเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะก็ เนี่ยก็จะมีวัวมีควายเต็มไปหมดเลยครับอยู่ตาม ท้องไร่ท้องนานะอ่าวิถีนะครับ วิถีดั้งเดิมนะครับวิถีดั้งเดิม นะ เราก็จะมี เขาเรียกว่าหลังจากที่เราฤดูเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมีการอัดอัดฟางนะเนี่ยก็อัดฟางเป็นสต็อกไว้นะเนี่ยเป็นก้อนๆเห็นไหม เนี่ย เป็นก้อนๆนะเนี่ย อ่ะเนี่ย เป็นก้อนๆเลยเห็นไหมเนี่ยอัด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 ไว้ดู เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเอาไว้เป็นสต็อกเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอาหารเนาะให้กับวัวกับควายนะครับในฤดูที่มัน เขาเรียกว่า ฤดูแบบ ฤดูที่มันแล้งอ่ะเนาะก็คือพวกฤดูร้อนอ่ะฤดูร้อนไม่มีข้าวไม่มีหญ้ากินแล้วอ่าไม่มีหญ้ากินแล้วเราก็จะอัดฟางไว้เอาไว้ให้วัวให้ควายนะครับอ่ะพวกนี้นะครับ ไว้ได้กินนะครับเนาะ มีอาหารนะครับ อ่า เนี่ย นะครับ อ่ะ โอ้เนี่ยให้ดูเลยต้นมะขามครับ ดู ต้นมะขามต้นใหญ่มากดูดูดู โน่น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  นะ เนี่ย อันนี้ก็ ถัดจาก ฟางแล้วก็มาดูต้นมะขามนะโอ้ ดู ใหญ่มากเลย มีลูกด้วยนะ เนี่ยบอกว่าไม่มีนะมีลูกเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้กำลังฝักอ่อนๆเลยดู นะดูดู เนี่ย ดูเนี่ย อ่า นะครับเนาะก็นี่ก็เป็นวิถี อ่าเนี่ยวิถีตามต่างจังหวัดนะครับ อ่าวิถีตามต่างจังหวัดเลย เนาะ โน่น นะครับ เช้าเช้าแล้วก็ถนนนะครับ อ่ะ อ่ะ ดูครับท้องฟ้าวันนี้ก็โอ้โห สวยมากเลยครับ เนี่ย เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับสร้างสรรค์มาอันนี้ครับคือชีวิต ตามต่างจังหวัดนะครับตามต่างจังหวัดตามบ้านนอกนะครับอ่ะชีวิตเช้ามาก็ประมาณนี้แหละ เช้ามาก็ตื่นมาก็เอาเอาควายออกไปผูกแล้วก็หรือไปเลี้ยงนะครับปล่อยไปแล้วก็เดินตามอ่ะคนเดินตามก็ห่อข้าวไปด้วยแล้วก็นู่นแหละบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นก็จะกลับมาเนาะ กลับบ้านแล้วก็ เขาเรียกว่าไล่เข้าคอกเนาะเข้าคอกมันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับของคนอีสานนะครับนะบางพื้นที่นะครับหรือส่วนใหญ่นะนะก็จะจะดำเนินชีวิตกันประมาณนี้นะก็เอาบรรยากาศมาให้เห็นว่าเออมันก็ยังมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นะแล้วก็ผูกไว้นะครับก็จะมีหมาบ้างมีสุนัขบ้างบางทีเนาะก็วิ่งตามก็ตามควายตามเจ้าของแล้วก็มีนกเอี้ยงนะที่เราเคย เคยเคยอ่านหนังสือสมัยเด็กๆนะ นกเอี้ยงไปเลี้ยงควายเท้าอ่ะควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโตขายแตงโมกิโลห้าบาทขายผักกาดกิโลบาทเดียวเย้ อะไรพวกนี้เนาะอ่าประมาณนี้เนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นคลิปที่แบบ อ่าเอา แบบ บ้านๆนะครับวิถีบ้านๆให้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับอ่ะวิถีบ้านๆของ เอฟ ซี ดู เนาะว่า เนี่ย เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาทำกันยังไงเนาะอ่าเพื่อเพื่อให้คนแบบไกลบ้านนะได้คิดถึงความเป็นอีสานนะครับความเป็นอีสานว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็เลยอยากถ่ายทอดที่ซีไทยแลนด์ก็เลยมาถ่ายทอดครับผ่านช่องทางนี้นะครับเพื่อให้เห็น บางคนที่ไปทำงานต่างต่างประเทศเนาะไม่เห็นไม่เคยเห็นท้องไร่ท้องนาและได้กลับมาเห็นท้องไร่ท้องนาว่าเออคิดถึงบ้านตัวเองนะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้